มา ลูกนี้เป็นทุเรียนศรีสะเกษ สัมภาษณ์หน่อย จะสัมภาษณ์ตั้งแต่ลูกแรกแล้วแต่เกรงใจ
หมดไปแล้ว
ปกติกินทุเรียนที่ไหนก่อน
ปลาจีนค่ะ ใหญ่
ปลาจีนเขาก็อร่อยนะ
อร่อย
แต่ทีนี้พอเรากินปลาจีนบ่อยๆเราอยากเปลี่ยนใช่ไหมอยากลองรสชาติของจังหวัดอื่นบ้าง
อ่าค่ะ
เมื่อสักพักหนึ่งได้ชิมของศรีสะเกษไปแล้ว1ลูก311 บาทแล้วเจมดคิด300แล้วเจมดก็คิดว่า อยากสัมภาษณ์เหลือเกิน
วนกลับ
ว่าเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยลูกค้าวนกลับมาอีกรอบอ้าว เล่าให้ฟังหน่อย
คือเนื้
กินไปแล้วมันเป็นยังไง
อละมุนค่ะ เนื้อละมุนมากอร่อยคือเนื้อไม่เหมือนกับ ของที่ปลาจีนที่เราเคยกินนะจะคนละแบบ
มันต่างยังไง มันต่างยังไง
เนื้อ <laughs> เรา คือเนื้อเขาจะแบบละมุนมากค่ะแล้วก็รสชาติก็ไม่เหมือนนะ
อ่ะฮะ
อ่า คืออร่อยอ่ะไม่รู้จะอธิบายว่าไงอร่อย
ถึงกับ ต้องวนกลับมาอีกรอบนะ ไม่ธรรมดานะ
คนจะเอาไปให้คนที่บ้านชิมต่อ
เนี่ยทุเรียนศรีสะเกษข้อดีของเขาคืออันนี้เจมดข
แล้วเนื้อแห้งค่ะ
อสรุปอย่างนี้นะ
ใครได้กินแล้วต้องวนกลับมา
ทุเรียน ศรีสะเกษเนื้อเขาจะละเอียด มันจะละมุนมันจะละเอียดคือ ใช้คำว่าไม่มีเส้นใหญ่ได้นะสำหรับเจมดนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันพอเราเคี้ยวลงแล้ว มันละลายไปเลย
สองคนแม่ลูกนี่คือ
งงไหม
เรียบร้อยเลย
ง
<laughs> เมื่อกี้นี่
งกับรสชาติเลยไหมว่า
<laughs> ก็คือ
กินไม่มองหน้ากันเลย
กัดเข้าไป
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พูดแต่คำว่าอันนี้ดีอันนี้ดี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันมีความ แต่เม็ดเรายังไม่พูดนะ มันมีความละเอียดแบบละเอียดเส้นใยเขา ปกติทุเรียนเราเวลาเราเคี้ยวเราจะเจอเส้นใยเนาะ
ใช่
แต่อันเนี้ยมันไม่เจอเส้นใยมันละมุนมันเคี้ยวแล้วมันกลืนรึดลงไปแล้วมันหมดโดยที่เรายังไม่ทันตั้งตัวเลยมันหมดไปแล้ว
มันหมดแล้ว
นั่นแหละมันจะเป็นการกินทุเรียนที่ได้สิ้นเปลืองมากเลยบอกเลย ก็วันนี้จะมดก็ตัดศรีสะเกษอีก พรุ่งนี้จะไลฟ์สดแล้วนะ บอกก่อนไม่ นี่
เอาอีกลูก
ขึ้นมาบนแผงแม่เคาะไม่ได้ คือ พรุ่งนี้วันอังคารไลฟ์สดแล้วนะ อ้าว ราคาอยู่ไหนว่างานเข้าแล้วโต ไม่ได้ช่างเหรอฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่ช่างแน่
ฮัลโหลฮัลโหลอ๋อก็ไม่ได้ยาก
ไม่ใช่เนี่ย
ก็ไม่ได้ยากนี่มันก็อยู่ตรงนี้นี่
เออเหมือนยังไม่ได้ช่างเลย
รีบ รีบรีบ
ไม่ได้ช่างจ่อยเฉย
รีบไม่เป็นไร ไม่ได้ยาก เพราะว่า ลูกเดียวอยู่ตรงนี้อ่ะ เอ๊ะ312เหมือนเดิม
เอาเดิม
เท่าเดิมเอา300ไปจ่าย300เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาอีกไหมมาอีกรอบไหมซื้อเผื่อไปเลยไหม
เขาตามเขาไปแล้วรอบหน้าแล้ว
ใช่ไหมอีกลูกไหมเป็นสต็อก
ยังคิดอยู่เอาไหมเอาอีกลูกไหมเอาก็ได้เอาก็ได้
แน่ เอาสต็อกอีกลูกไหม อ่ะเดี๋ยวเหมาให้300แล้วกันเจมดจะหยิบลูกไหนมากระช่างอย่าคิดแค่300ไป
อันนี้เอาไปเลยไหมหรือว่ารอ
เอาไปเลย
ทีเดียว
เฮ้ยหรืออยากดูไป
ตามไปดู
เอ๊ะตามไปดูว่าจะหยิบลูกไหนให้ ถูกใจมากเลย เราต้องหยิบแบบอันนี้ไปกินสักมะลือถึงพรุ่งนี้ ถามว่าเจมดเนี่ย อุ๊ยอันนี้สุก ถามว่าเจมดเนี่ยรู้นะว่าทุเรียนลูกนี้มูลค่าเท่าไหร่ แต่ว่าถูกใจหลายเด้อไป ค่ะ ถูกใจหลาย จะหยิบลูกนี้ให้ คืออันนี้เป็นเคสเฉพาะกิจเฉพาะหน้าเฉยๆนะ
556 บาท
เป็นเคสเฉพาะกิจเฉยๆ คือลูกค้าไปแล้วแล้ววนกลับมาแล้วก็จริงๆอยากสัมภาษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่ลูกค้ามาซื้อเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเปรียบเทียบว่ามันต่างยังไงลูกค้ากลับมาอีกแล้วจริงๆด้วย นี่แหละ คิด300พอไป อันนี้ก็ไม่ใช่คิดค่ะ
359
ไปปรับเองนะ
อันนี้ก็
อันนี้ก็ 300อ่ะขอบคุณมากค่ะ ถ้าจะสั่งอีกงานออนไลน์เพจบ้านมดทุเรียน
ค่ะ
พรุ่งนี้ไลฟ์สดค่ะวันอังคาร
ดู อยู่ไลฟ์สดก็ดู
ส่งเป็นต้นไข่นะคะ ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันค่ะวันนี้ตัดแล้ว1รถศรีสะเกษพรุ่งนี้1 ทุ่มตรงใครทันก็ได้กินใครไม่ทันเดี๋ยวรอบต่อไปค่ะ